ทักทายนะคะ เป็นยังไงกันมั่งเนาะนี่คนอยู่ทะเลแทนที่จะกิน ปลาหมึกสดนะคะ ก็เป็นคนที่ทำกับข้าวไม่เก่งด้วยนะคะ วันนี้ ทำเองนะคะ ทอดเอง ปลาหมึกแบบนี้ทอดง่ายค่ะ เอาแป้งโกกิละลายน้ำนะคะ แต่เราต้องล้างปลาหมึกด้วยนะคะ ล้างมันเลยนะคะ ที่เขาทำตากแห้งมาเนี่ย ต้องล้างใหญ่ๆไว้ก่อนเลยนะคะ ทุกคน พอล้างเสร็จแล้วแช่ไว้แป๊บหนึ่งให้พอนิ่มๆแล้วก็ขยำขยำขยำไปขยำมานะคะ ถ้าอยากจะให้มั่นใจก็น้ำส้มสายชูค่ะ หลังจากล้างเสร็จน้ำส้มสายชูลงไปเคล้าๆอีกสักหน่อย ล้างอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็แป้งโกกินะคะ1ช้อนโต๊ะหรือว่าถ้าน้อยลงเราก็เอาให้มันเพียงว่ามันเป็นแป้งนะคะ อย่าไปใส่ให้มันพอกๆหนาๆ แล้วเราก็จะได้รูปร่างหน้าตาที่เรากัดแล้วกรอบๆแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ ก็มีผัก ผลไม้นะคะ ก็คือนี่นะคะ ผลไม้ของเราก็แบบนี้เลยนะคะ มะม่วง ลูกใหญ่มาก เยอะแยะมากมายที่เมืองไทยนี่ ไม่อดเลยนะคะ กินข้าววันนี้อยากจะใส่เอาน้ำร้อนมาใส่นะคะ แต่ว่าอยากกินข้าวแห้งๆสักแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ ปลาหมึกแห้งของเกาะพะงัน หมดค่ะ พอทำขึ้นมาเขาส่งออกจากเกาะนะคะ ไม่งั้นก็แม่ค้าทั้งหลายมารับเอาไปนะคะ ไปเอามาจากที่สะพานปลาเลยนะคะ แพปลาค่ะ วันนี้ก็เลยต้องกินแบบแห้งๆแค้นๆไปหน่อยนึง กินแห้งๆแค้นๆเนี่ยมันดีนะคะ ถ้าใส่น้ำมันก็จะไปอีกรสชาติหนึ่งนะคะ ข้าวกับปลาหมึกเนี่ย ก็ยังมีโรสแมรี่เป็นผักแนมอยู่นะคะ เพราะว่าซันญ่าต้องการให้ ผิวหนังดีขึ้นนะคะ โรสแมรี่แบบที่เราไปซื้อมาเป็น นี่นะคะ เอามากินแบบนี้เลยค่ะ กินตามมันไปนะ ไม่ต้องเรื่องมากกับชีวิต ปรุงอะไรนักหนาเนาะ ก็ใส่ลงไปสัก1ชิ้น แล้วก็แนมด้วยโรสแมรี่ มันก็ทำให้ เป็นคนไม่ชอบอะไรคาวๆนะคะ ถึงจะไม่คาวดูกลิ่นไม่คาว แต่ถ้ามีพวกโรสแมรี่แนมแนมแนมหรือว่า พวกใบผัก แบบนี้แนมแนมลงไปกินได้เยอะค่ะ ยังคุยถึงโรสแมรี่ไม่หายนะคะ เป็นพืชที่มีประโยชน์นะคะ อยู่ในวงเดียวกับตะเภานะคะ เขาเรียกกะเพรานะคะ ถ้าชาวบ้านก็เรียกตะเภาก็ได้ ที่สวนในเมืองไทยทำขายให้ห้างเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวนี้ คนที่ทำอาหารที่มันเป็นรสนี้นะคะ รูปร่างหน้าตาของโรสแมรี่เมืองไทยเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะเอาต้นที่แข็งแรงของมันไปทิ่มดินดูนะคะ ว่ามันจะโอเคไหมนะ เพราะเราได้ยอดมันมาแล้วจากตลาดเนาะ แล้วก็ รสชาตินี่ปลาเหมือน กะเพราอยู่แล้วค่ะ เหมือนกะเพราไทยของเรานี่เนี่ยนะ ก็กินไปผสมกับนี่ไปนะคะ อย่างนี้นะ อาหารเป็นยานะ ทุกคนอย่าคิดมากเลย เพราะว่าซันญ่าเป็นคนกินง่ายๆแบบนี้มาตั้งแต่แขนหักแล้วนะคะ อยากกิน ที่มันดีกว่านี้ แต่มันไม่มีโอกาสนะคะ แล้วเราจะไปนั่งถ่าย คลิปอยู่ได้ยังไงใช่ไหม ราคาของปลาหมึกแบบนี้นะคะ ถุงหนึ่งเขาเป็นแพ็คๆไว้ เขาก็แพ็คละ 250 บาทค่ะ 350 อย่างเงี้ยนะคะ 400 600 700 ก็มีค่ะ แล้วแต่ไซส์ของปลานะคะ เราก็ไม่ชอบกินปลาตัวแบนๆที่เขาทำมาหรอก เราชอบกินปลาแบบนี้ กินแล้วมันๆดีนะคะ อย่าลืมนะคะ เคล็ดลับการทอดปลาหมึกนะ ล้างมันก่อนนะคะ เขาตากแดดมากี่วันไม่รู้ แล้วเขา ตอนที่เขาจะเอามันขึ้นมาเนี่ย เขายังไงเขาก็ต้องล้างมันด้วย สาร ที่ทำให้มัน ตัวแข็งตัวแน่นนะคะ ล้าง 2-3 น้ำไปเลย ขยำขยำทันทีนะคะ อย่าไปแช่มันไว้นาน เดี๋ยวมันจะตัวบวมกลับมา มากเกินไป กะเอาเลยค่ะ ไม่ต้องคิดมาก เราเป็นคนทำง่ายๆนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ แป้งก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ บางคนน่ะไม่รู้เห็นเขาออกจากแพ็คมาไม่ล้างเลยไม่ดีนะคะปลาหมึกเนี่ย แป้งผงๆยังไม่ต้องไปผสมน้ำนะคะ เพราะเราล้างปลาหมึกมันก็เปียกอยู่แล้วใช่ไหม ก็โรยๆลงไป แค่นั้นเอง อยู่เกาะพะงัน ทำไมไม่กินของสดใช่ไหม เพราะว่าที่บ้าน ไม่ค่อยได้ไปกินร้านอาหารนะคะ แล้วก็ไม่มีครัว ไม่ทำครัวค่ะ เมื่อก่อนมีร้านอาหารเป็นของตัวเองฮะ <coughs> เชฟ เป็นคนไทย 2 คน คนงานเสิร์ฟเป็นพม่า4 คนนะคะ เชื่อไหมว่าทำร้านอาหารวันหนึ่ง 6,000 ถึง 10,000 20,000 นะคะ ไม่พอเงินเดือนให้กับคนทำงานนะคะ แล้วเรายังควักค่านั่นนี่นู่น โอ้ย ทำอยู่ 2-3 ปี จนเลยค่ะ ตอนนั้นน่ะ ควักควักควักตลอดเลยนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ตัดสินใจการเป็น เจ้าของร้านได้หน้า ส่วนพม่ากับเชฟได้ใจนะคะ เขากินอยู่สบายกินข้าวด้วยกับเรา พอเราไปอยู่เมืองนอกกลับไปอเมริกา 7-8 เดือนนะคะ ค่าข้าวสารเป็นแสนเลยนะ <coughs> เขาเซ็นไว้ที่ร้านสะดวกซื้อ ร้านส่งอะค่ะ ทำให้คิดมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่เคยได้อะไรเลย ได้แต่รู้ว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารนะคะ เป็นแบบนี้สู้ไม่เป็นดีกว่านะคะ ถ้าเราไม่ลองเองก็ไม่รู้ มีแต่ฝรั่งมานั่งกินนะคะ มีโต๊ะ6 ตัว 5 โต๊ะ เก้าอี้6 ตัวนะ แล้วก็มี2 ตัวอยู่4 โต๊ะนะคะ 6 5 30 30 กว่าที่นั่ง 6 36 ที่นั่งค่ะ 38 ที่นั่ง เห็นไหมคะ ภาพที่อยู่ในชุมชนนะคะ นั่นก็คือร้านอาหารที่เคยมีนะคะ แต่ตอนนี้มาเป็นตรงที่เรานั่งคุยแล้วค่ะ กลายเป็นห้องพักไปแล้ว พักของตัวเองค่ะ ไม่ใช่พักของลูกค้า แต่ถ้ามันแน่นมากจริงๆ ลูกค้าสนใจก็ ช่วงปีใหม่มันไม่ค่อยมีห้องให้เลือกนะคะ เขาก็อยากได้ห้องถูกๆ เขาก็จะมาเลือก แล้วก็ขายไปเลยค่ะ คืนละ1,000 กว่า 2,000 นะ มันมีแอร์มีอะไรที่เรานอนอยู่เนี่ย ก็ ไม่ต้องคิดมากทำอะไรให้มันง่ายๆเข้าไว้นะคะเราอายุก็ไม่มากเท่าไหร่แล้วนะคะ เหลือนะคะไม่ใช่ว่าอายุยังน้อย54แล้วค่ะ ทำช่อง ผ่านเข้ารอบมานี่ตลกจังเลยนะคะตกใจหมดเลย ว่าทุกวันนี้ฉันได้เป็นยูทูบเบอร์แล้วเหรอ นะคะมากินข้าวกันนะ10 นาทีนี่คุยเรื่องตัวเองนะคะเอากลายเป็นว่าวันนี้มีปลาหมึกกล้วยมาเป็นเพื่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาฟังเนาะถ้าคนไม่รู้จักกันจริงๆจะไม่ฟังกันคุยนะคะ ก็เป็นเรื่องอาหารถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะอยากคุยอะไรคอมเมนต์ได้นะอยากถามอะไรเรื่องเกี่ยวกับที่เราเล่าเรื่องร้านอาหารเนาะ มันต้องมีการขอ ใบอนุญาตทำร้านอาหารนะคะของเมืองไทยเรานี่แหละที่เกาะพะงันนี่นะ ขอใบอนุญาตขายเหล้านะคะมันต้องมีนะคะของสรรพสามิตนะเสียภาษีนะคะ คนงานนะคะทำไมถึงเลิกไปยุ่งยากมหัศจรรย์นะคะเท่าที่เล่ามาที่เล่าบอกว่าเราตาบอดสองข้างเรียบร้อยเลยค่ะไว้ใจคนอื่นนะ ไว้ใจลูกตัวเองยังข้างเดียวให้ลูกเอาไปกินเนาะนี้คนอื่นนะคะ พูดแล้ว ก็เหมือนกระสมน้ำหน้าเลยเนาะแล้วมาคุยกันใหม่นะคะ คอมเมนต์ไว้นะคะแล้วเราคุยกันอีกคลิปต่อๆไปค่ะบ๊ายบายอ่าวไทย Channel